ตู้หนึ่ง แล้วตู้สองตู้สองหนูเอาแล้ว ย่าตู้หลังเอามาแล้ว
ฝากถือดิ ลองมือมือสกปรกอ่ะมือดำอ่ะโอ้ย
ถุงที่ตั้งตรงกลางเนี่ยยายเอาก้อนหินทับใช่ไหม ถอยถอยถอย เอาถุงดำของอะไรมาตั้งไว้ให้ตาสองถุง ยายเอาถุงขยะอะไรมาตั้ง
ขึ้นได้ยังวะ
ที่มันมีก้อนหินทับสวน ของไทย เออจบ
เราไปขึ้นรถบนทไหมเอ้ยบกคไหม เออไป เราเดินไปที่ตู้บกคไป
ทันไหมอ่ะ
นู้น
ทันไหม
ไม่รู้ตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วมั้ง น่าจะเสร็จแล้วมั้ง ไปลองขึ้นไปดูไหม ไม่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 ไปไปตรงนู้นไป ไปตรงทางขึ้นที่เดิม ฮะ
เฮ้ยขึ้นเหรอ
ไม่รู้ เออ อยู่แค่ตรงนี้ก่อน บ้างเรียบร้อยครับ ไปตอนนี้น่าจะได้มั้ง เสียดายหน้าต่างมันเปิดไม่ได้
ทำไม
มันไม่เห็นวิวอะดิ
เปิด เปิดได้
ย่า
เราช่วยเขาดีกว่า
ตู้หนึ่งไม่เอา
นี่นี่นี่
ปิดยังไงวะ อ๋อ ทำไมมันปิดแบบนั้นอ่ะ ไอ้นั้นรัดให้มันดีๆด้วยพี่ฟ้า
ตู้หนึ่งอ่ะ
อาม
เออเออ
ถามเขาที่ว่าทำความสะอาดน่าจะเสร็จแล้วแหละ
อะไรจ้ะ
ทำความสะอาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ เอายัง
น่าจะเสร็จแล้ว
หัวยังอ่ะ
ฮะเรียบร้อยแล้วฮะ น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละน่าจะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแหละเพราะแม่บ้านลงแล้ว ไอ้ฟ้าฟ้าฟ้าฟีฟ้ามึงมีแรงไหม ปังเรียบร้อยครับมาเปิดหน้าต่างให้หน่อย ที่จะดูบรรยากาศข้างด้านนอก
เราเอาขึ้นก่อนแล้วเอาใช่ใช่
ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรอืม
อย่าง โอ้โหพี่นี่นิดเดียวไม่ได้
จี เอ อ่า จี เอ General Electric หรือพี่ช้างนะครับ ตั้งเรียบร้อยครับต่อขอบพ่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วไอ เองเองแต่เดี๋ยวตอนริ้วจอดเสร็จเรียบร้อยนั้นมาช่วยยกหน้าต่างขึ้นนะ ไอ้ฟ้าถ้ามึงเปิดฝั่งนู้นมึงต้องปิดด้วยนะแต่เดี๋ยวอ่ะ อ่าอ่า ไปแล้วครับ โอ้โห